พี่น้องเอ้ย คนเฮาเกิดมาก็บ่สามารถสิเฮ็ดอิหยังให้ถูกใจคนอื่นเบิดสู่คู่สู่คน คนในโลกนี้ร้อยพันความคิด ร้อยพันสมอง คิดบ่คือกัน มักบ่คือกัน บางคนมัก บางคนบ่มัก ก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สำบายดีค่ะพี่น้องป้องปาย มิตรหมอแคน แฟนหมอลำ เอฟซีของหมอลำเสียงวิหค นกพงศกร เอฟซีของอีหล่าน้อย อ๊ะอาย สกุณาพร เสียงวิหค เอฟซีของคุณย่ากะมาแล้ว jo2 Official และสนับสนุนโดย
พี่น้องจ๋า ไปลองซื้อเบิ่งละบ่ ผ้ามัดผมบิลินดา ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์บ้านคุณย่า ไปซื้อเบิ่งไป ไปลองเบิ่งไป อย่าลืมไปลองเด้อพี่น้องเด้อ ไปลองโลด ใส่แล้วนุ่มๆ เนื้อผ้าเพิ่นดีดี ฝีมือเยี่ยมในช้อปปี้เด้อพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย มื้อวานนี้โซเชียลระอุเลย เอฟซีของหมอลำเสียงวิหคต่างออกมาคอมเมนต์ของโพสต์นี้อย่างเดือด อย่างคัก สิมีบางคนที่เข้ามาเห็นดีเห็นงามนำ แต่ส่วนใหญ่ก็สิเห็นต่าง ก็สิเห็น ส่วนใหญ่เอฟซีประจำเพิ่น เพิ่นก็สิเดือดเลยว่า โพสต์บ่สร้างสรรค์ เพิ่นโอเคเลย เพิ่นมีสิทธิ์ว่าบ่มักบ่ชอบ ก็บ่ได้ว่าเพิ่นสิชอบตลอด แต่นี่เพิ่นผัดบ่ชอบแล้วเพิ่นผัดออกมาโพสต์ว่าจั่งใดว่าติพี่น้องเบิ่ง ถ้าเบิ่งสิอ่านสู่ฟัง คุณย่าบ่ออกชื่อนะคะ ไปตามหาเอง เพราะว่าบางช่องเพิ่นก็ออกชื่ออยู่ แต่ช่องเราไม่ขอออกนามนะคะ ครั้งแรกที่ดูเสียงวิหค คะแนน 10 ให้ 000 ไม่ผ่านเลย สคริปต์เพลงก็ไม่ได้ เพลงช้าก็ร้องเยอะไป พูดถึงน้องอ๊ะอายยังไม่ผ่าน ต้องฝึกอีกเยอะ ร้องอะไรยังฟังไม่รู้เรื่องเลย เสียงยังไม่ได้ ไม่ได้ โดยรวมแล้วยังไม่ผ่าน ไม่ว่าจะช่วงคอนเสิร์ต แม้กระทั่งนกออกมา ปิดจ็อบอีกคณะเลิกดู ก็ขอแสดงความยินดีกับหมอลำเสียงวิหคที่คนนี้เพิ่นบ่เข้ามาดู หมายถึงขาดคนป่วนไปหนึ่งคน เพราะว่ากะเพิ่นบ่ชอบล่ะค่ะพี่น้องคะ กะวิจารณ์ได้ แต่การออกมาโพสต์แบบนี้ หลายๆ คนบอกว่ามันเป็นการเหยียบศิลปินมากเกินไป บอกว่าแสงสีเสียงก็บ่ผ่าน มันทั้งๆ ที่งานเพิ่นเข้ามากกว่า 200 งานต่อปี แล้วก็ไปเวทีใดก็คนก็หลายอยู่จั่งซี้นะ เสียคนนี้ไปคนเดียวไม่เป็นไร หลายๆ คนว่าจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเพิ่นโพสต์บ่ บ้านเฮาเอิ้นว่าบ่มีมารยาทแหม ถ้าไม่ชอบก็คือผ่าน แต่อันนี้ออกมาโพสต์แล้วก็ตำหนิทุกอย่างเลย บ่เข้าหูเพิ่นจักอย่างหั้นนะ คือเป็นการเหยียบ สิให้หมอลำชื่อเสียง หรือว่าเพิ่นไปรับจ้างผู้ใดมา หรือจั่งใด เข้ามาครั้งแรก ถ้าไม่ชอบแต่แรกก็มีอคติ เพิ่นโพสต์แบบมีอคตินะ โพสต์บ่เป็นความเป็นจริง คืออิหยังก็บ่ผ่าน น้องอ๊ะอายก็ยังไม่ผ่าน อย่าลืมว่าน้องอายุแค่ 12 ปี ร้องได้ส่ำนี้ถือว่าเด็กมีความสามารถ คนฮักคนแพงเต็มบ้านเต็มเมือง มีแต่คนรัก ไปไหนก็มีแต่คนรัก มาลัยเต็ม ทิปหน้าเวทีเต็ม เด็กน้อยดูแลย่า แล้วก็เป็นกระแสให้วง เด็กทำได้แบบนี้ ทำได้ขนาดนี้ ถือว่าเก่งแล้วนะคะ ถ้ามองเป็นคนที่จิตใจยุติธรรมหน่อย มองความเห็นสามารถของเด็ก ชื่นชมเด็กที่สามารถหาเงินเป็นล้าน ซื้อที่ให้ย่าได้ สามารถมีทุกอย่าง มีชีวิตที่ดี ดันขึ้นมาด้วยตัวน้อยๆ อันนี้เจ้าก็ต้องใช้ความยุติธรรมในการตัดสินในการคอมเมนต์หน่อยเนาะ พ่อจ๋าก็เลยเคลื่อนไหวแล้วค่ะพี่น้องค่ะ พ่อจ๋าออกมาเคลื่อนไหวเลยว่า เขาสิติอิหยังก็ให้เขาติไปโลด จุดประสงค์หลักคือหอบใจ 300 ดวง 300 ชีวิต ลงมายามใดพี่น้องชาว กทม. ที่ฮักเฮาก็พอ คือพอ ค่าน้ำมันเฮาก็ได้ ควักใส่ถามความคุ้มของเฮานั่นบ่มีดอก มีแต่ใจ ใจล้วนๆ ย้อนอยากให้ฮีนใจเพิ่น เพราะเพิ่นอยู่ กทม. หมอลำบ่ค่อยมีคือบ้านเฮา การมาเจอกันให้กำลังใจกันในการทำงาน ถือว่าเฮามาหาคนที่ฮักเฮา เข้าใจเฮา ร่วมจอยเฮา บ่มีวงใดบ่ถืกติ ขนาดหมอลำเบอร์ 1 มหาชนแท้ๆ เขายังติ เพราะคนติไม่ใช่คนอยากสืบสาน ไม่ใช่คนอยากสนับสนุน เพียงแค่ลงทุนซื้อบัตรเข้ามาหาสิ่งที่ตัวเองต้องการ แค่นั้นครับ ติเพื่อก่อ อย่าติเพื่อทำลาย ข้อนี้แหละสำคัญ อย่ายอเพื่อทำลาย อย่าด่าเพราะอคตินะครับ นี่ พ่อจ๋าออกมาเคลื่อนไหวทันทีเลย พ่อจ๋าเป็นนิ่งแล้ว คือถ้าสิติก็ติให้มันพอดามพอดี ติเพื่อก่อ แต่ที่ผู้เพิ่นมาตินี่ หลายๆ คนบอกว่าติเพื่อทำลายชัดๆ ก็ให้ขนาดเบอร์ 1 เบอร์ต้นๆ ไปแสดงใส่เพิ่นก็มีความติ แต่ก็ซ่างเพิ่นเถาะ พ่อจ๋าออกมาแล้วว่า ถ้าติเพื่อก่อมันก็โอเค แต่อย่าติเพื่อทำลาย แล้วก็อย่าไปชื่นชมเพื่อสิทำลาย มีอันใดก็ให้ดูแลกัน บอกกันตามตรง ให้ค่อยเว้าค่อยจา หมอลำก็อยู่ได้ย้อนเอฟซี เอฟซีก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเพิ่น อันใดเพิ่นเล่นดีก็ต้องบอกว่าดี อันใดเพิ่นบ่ดีเพิ่นก็พร้อมที่สิไปปรับปรุงอยู่ แต่ว่ามาตอนนี้บอกว่าสคริปต์บ่ดี ลุงอ๊อดก็บอกว่าบ่มีเวลาปรับเทื่อ ขอให้เอฟซีที่บ่มัก ถ้าผ่านมาไม่ชอบก็แค่ดูแล้วออกไปนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีที่คนที่มาโพสต์เนี่ย เพิ่นบอกว่าเพิ่นเซาดู ก็เป็นอันว่าจบเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้คุณย่าฝากไว้แค่นี้ก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้คุณย่านะคะ สวัสดีค่ะ
ครั้งแรกที่ดูเสียงวิหค คะแนน 10 ให้ 0 0 0 ไม่ผ่านเลย สคริปต์เพลงก็ไม่ได้ เพลงช้าก็ร้องเยอะไป พูดถึงน้องอ๊ะอายยังไม่ผ่าน ต้องฝึกอีกเยอะ ร้องอะไรยังฟังไม่รู้เรื่องเลย เสียงยังไม่ได้ โดยรวมแล้วยังไม่ผ่าน ไม่ว่าจะช่วงคอนเสิร์ต แม้กระทั่งนกออกมาปิดจ็อบอีกหนึ่งคณะเลิกดู บ่ผ่าน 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 เสียงวิหคบ่ผ่าน เพิ่นว่า ป๊าด ลาวเป็นกรรมการมาจากช่องใดน้อนี่น้อ สิคิดได้บ่ล่ะ อันผู้มานั่นโพสต์นั่น ป๊าด ลาวหาแสงเด้นี่ ผมว่าลาวบ่พอดอก ผมฟังแล้วผมก็บ่ได้ซีเรียสเด้ มันมีผู้เดียวแหม ตั้งแต่เฮ็ดวงเสียงวิหคมา ผมกำลังได้ยินแหม อันโพสต์แบบนี้กำลังมีเด้นี่ หายากคนสิมาโพสต์แบบนี้ <laughs> หมอลำเสียงวิหคบ่ผ่าน อ๊ะอายก็บ่ผ่าน ทุกอย่างบ่ผ่าน ให้ 0 0 หมด เพิ่นว่าพี่น้อง บัดนี้แฟนคลับแฟนหมอลำเสียงวิหคก็พากันไปคอมเมนต์เด้ ผมก็ไปคอมเมนต์นำหมู่คือกันใต้โพสต์ของอ๊อด บุญชลิน ผมว่า อันนั้นพวกนี้มันสิเป็นพวกอันเขาเอิ้นว่าบ้าคอมพิวเตอร์ ปัญญาอ่อนพวกนี้ ยามไปฟังลำก็สิไปฟังซ้ำบ่ ก็สิพากันไปม่วนไปเล่นไปกินไปเที่ยวไปซะแล้ว บัดนี้กลับคืนมา ขณะที่โพสต์มันเมาส่วงไปบุ <laughs> โอ้ย หมอลำเสียงวิหคนั่นข้อยเบิ่งมาแต่ปีแรก มันก็ธรรมดาอยู่ ผู้มักผู้บ่มัก มันก็เป็นเรื่องของคนเบิ่ง แต่ว่าอันนี้บ่ผ่านจักแนวโพด 0000 ว่านี่แม่นเนาะพี่น้อง นี่ล่ะ ข้อยออกมาเว้านี่บ่แม่นหยังเด้อ ข้อยอยากหัว ข้อยอยากหัวกรรมการ จึงได้มาตัดสินว่า 000